ผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยาจังหวัดจันทบุรี ฝากเตือนประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรี ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุบนท้องถนน และดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงในระยะนี้ ที่สำนักงานอุตุนิยมวิทยาจังหวัดจันทบุรี นายสมพลคุ้มพ่วงดี ผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยาจันทบุรี ชี้แจงสภาพอากาศในช่วงนี้ มีบริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และทะเลจีนใต้ ทำให้บริเวณตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง และภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองกระจาย และอุณหภูมิที่ลดลง 1-3 องศาเซลเซียส ในช่วงวันที่ 29-31 มกราคม 2556 และอาจมีฝนตกหนักขึ้นในส่วนของจังหวัดจันทบุรี ได้รับผลกระทบจากทะเลชายฝั่ง จึงส่งผลให้ฝนตกอีก 2-3 วันนี้ ซึ่งทางด้านนายสมพลคุ้มพ่วงดีผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยาจังหวัดจันทบุรี ได้ฝากเตือนประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรี ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุบนท้องถนน ในช่วงวันนี้จนถึงวันที่ 31 มกราคม ขอให้ประชาชนระมัดระวังเป็นพิเศษ และดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงจากอุณหภูมิที่ลดลงด้วยในระยะนี้
สภาพในช่วงนี้ครับจะเป็นลักษณะของความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นเนี่ยที่มีกำลังแรงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วนะครับแต่ว่ามันจะมีลักษณะของคลื่นกระแสลมตะวันตกนะพัดเข้ามาปกคลุมทางภาคเหนือก็เลยทำให้ประเทศไทยตอนบนทั้งหมดเนี่ยช่วงนี้จะมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้นะครับจังหวัดจันทร์ของเราเนี่ยจากการที่ฝนตกมา 2-3 วันแล้วโดยเฉพาะเมื่อวานนี้ตกที่อำเภอเมืองเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับวัดได้ถึง 47.5 มิลลิเมตรนะครับก็เป็นผลน่าจะเป็นผลดีนะในเรื่องของการเกษตรเพราะว่า น่าจะช่วยบรรเทาเรื่องภัยแล้งไปแต่หลังจากนี้ไปเนี่ย ฝนยังคงมีอยู่นะครับแต่คิดว่าปริมาณเนี่ยคงไม่มากนัก แล้วก็จะอากาศจะเริ่มเย็นลงนะครับ 2-4 องศาก็คงต้องระมัดระวังไปถึงจนถึงประมาณสิ้นเดือนนี้ครับก็อยากจะเตือนผู้ที่ใช้รถใช้ถนนก็ขอระมัดระวังนะครับเพราะว่า ฝนตกเนี่ยบางทีทัศนวิสัยก็ดีนะครับเรื่องการมองเห็นเรื่องของสภาพถนนเนี่ยก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเพราะฉะนั้นขอระมัดระวังในช่วง 2-3 วันนี้ด้วยครับ